น้องหมาจรน้องริชชี่ กำลังวิ่งอยู่ที่หน้าบ้าน เป็น น้องหมาจรเป็นตัวผู้นะครับเป็นตัวผู้ อันนี้เป็นน้องมันนี่ครับน้องมันนี่ ทั้งสองตัวครับกำลังวิ่งอยู่ที่หน้าบ้าน กำลังซนมากครับ ทั้งสองตัวเลย น้องหมาจรนะครับ อยู่ที่หน้าบ้านอันนี้เป็นแม่ของน้องมันนี่กับน้องริชชี่ น้องมันนี่เป็นตัวเมียสีน้ำตาล น้องริชชี่เป็นตัวผู้สีดำ แล้วก็มี น้องหมาจรอีกหลายตัวครับที่อยู่ที่หน้าบ้าน ซึ่ง ก็ต้องดูแลกันไปนะครับอันนี้ก็มีน้องซึ่ง อายุประมาณ2 เดือนครับ น้องริชชี่ และน้องมันนี่ก็อยู่กับ แม่ของเขานะครับ อันนี้เป็น น้องหมาจรซึ่งอยู่ที่หน้าบ้านครับ ถ้า หากใครสนใจนะครับที่จะ อุปการะเลี้ยงดู น้องหมาเหล่านี้นะครับ ก็สามารถที่จะ ติดต่อมาได้ นะครับ ให้การอุปการะหรือจะช่วยเหลือ เป็นค่า อาหารเม็ดค่าข้าวสาร หรือปัจจัย นะครับอันนี้ให้กับ น้องหมาจรซึ่งอยู่หน้าบ้านประมาณ10 ตัว ในขณะเดียวกันครับ มีน้องหมาจร อีกส่วนหนึ่งครับที่ อยู่ในบ้าน นี่ประมาณ30 ตัวนะครับ ประมาณ30 ตัว อันนี้ครับที่อยู่ในบ้าน ก็ต้องดูแลกันไปครับ เป็นน้องหมาจร ให้ดูนะครับว่า อยู่กัน ตามธรรมชาตินะครับอาศัยอยู่ ก็ให้ทานอาหารกันไป รวมทั้งหมดแล้วนะครับ กว่า40 ชีวิต ที่ต้องดูแลกัน ก็ ขอผู้ใจบุญ บริจาคข้าวสาร อาหารเม็ด หรือปัจจัยเข้ามานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับนี่น้องหมาทั้งสองตัว มารออยู่ที่หน้าบ้านนะครับกำลังจะเข้าบ้าน อันนี้ก็เป็นน้องหมาจรที่ เพิ่ง ออกมาได้2 เดือนครับ